เปิดเลย
เปิดแล้วแหละ
สบายดีทุกคนน้องวันนี้พามาตากฝนเนาะแล้วก็มาเจอกับน้องนางหลายๆคนอาจจะถามหาแล้วว่า ไปอยู่ไสมา อันนี้ก็อยากฮู้คือกันเนาะก็มาเจอกันโดยบังเอิญเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาลี่ลบฝนแล้วก็มาเห็นกันเนาะมาเข้ามาใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวสิมาสอบถามกันว่าไปอยู่ไสมาเดี๋ยวนี้จ๊ะเอ
อาย สบายดี จื่อหน้ากันได้อยู่บ่ทุกคน
จื่อได้อยู่บ่น้องนางสาวลาวเนาะสาวงามแห่งบ้านหินบูน
<chuckles> จับอันนี้ไว้ ย้านมันปลิวของเพิ่น
ไปเมียนคือจับดิ
ย้านมันปลิวแล้วลมพัดอยู่ <chuckles>
เนาะทุกคนฝนตกนี่ ฝนตกเนาะอันนี้ก็คือตลาดกลางคืน
โอ๊ย ปิดเบิดแล้ว
ปิดมาแล้ว โอ้ยลีอีกแล้ว <laughs> นี่เนาะนี่แต่กล้องจำเป็นเนาะ
สู้แดดสู้ฝน
ถามแด่
โดย
ไปอยู่ใส่มา
อยู่บ้าน
คือบ่ เออคือบ่เฮ็ดคลิป
มันมีเหตุการณ์หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง แล้วอีกอย่างก็อาจจะเบิดไฟแหน่ติเบาะ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดคลิปลงให้ เอฟ ซี หรือว่าอ้าย ๆ เบิ่ง เห็นหลาย ๆ คนถามหาอยู่นะ เห็น อั่น อยู่ช่องอ้ายน้อง เราไปส่องเบิ่งอยู่
ซ่องอยู่บ่
แม่น
เออ อันนี้น้องนางเนาะน้องอ่อนอนงเนาะซึ่งเคยเฮ็ด YouTube อิหยังนำกันแหละแต่กี้ก็ถ่ายกันดุๆแล้วเพิ่นก็เปิดช่องของเพิ่นเองสองช่องแล้วเนาะจะมีช่องที่สามบ่
สิมีช่องที่สามอยู่ ฝากติดตามเด้อทุกคน <chuckles> มีแต่ปัญหาเนาะ เปิด เปิดจักช่อง จักช่องก็มีแต่ปัญหา
ตอนนี้ขึ้นมาเวียงบ่
แม่น ตอนนี้ขึ้นมาเวียง ขึ้นมาเวียกเวียง
อืมอยู่บ้านหั้นอยู่อยู่บ้านใด
อยู่ อั่น หินบูน บ่ได้อยู่ท่าแขกแล้วเนาะทุกคน
อากาศเป็นแนวใดอยู่บ้านหั้น
ก็คือกันเลยนี่แหละ แปรปรวน มันมีฝนตกแหน่ แดดแหน่ พายุเข้าแหน่เนาะ เรือนปืดแหน่ก็มี
เงินเฟ้อก็มีอีหลีบ่
<chuckles>
เคยสังกะสี
แต่เห็นว่าจับนี่ว่าย้านมันปืด
เคยสังกะสีหายบ่
เรือนเราบ่เคยเนาะ แต่ว่าเรือน อั่น ใกล้ใกล้หั้นเคย เป็นตาย้านอยู่เดะทุกคน
โอ้
<chuckles>
เรือนเอื้อยหั้นสังกะสีออกแผ่นหนึ่ง
บ่ บ่ได้ปลิวใส่ไผติ
ปลิวใส่ไปตำหั้วแล้วก็ลงคืน
<chuckles>
เกือบบ่รอดเนาะ
เวลานี้บ่เห็นบ่ อั่น ร้านเขาเจ้าหั้น เขาเจ้าย้านปืดเนาะ
อืม
เมี้ยนเบิด
เนาะทางบ้านของทุกคนอากาศเป็นแนวใดฝนฟ้าฝนแบบนี้บ่ฝนตกแบบซี้บ่เนาะ
หนาว
หนาวเลยยืนคดอยู่นี่พี่น้อง
สั่น <chuckles> มาแต่ไส เอื้อยน้องมาแต่ไส
มาแต่เรือนตั้งมาหานี่แหละ
มาหาก็ฝนตกห่ำหัวซะเนาะ
คือ เออ
แว้นมาอีกแล้วทุกคนเอ๊ย
เออ
<chuckles>
สภาพตอนนี้หนาวแรงนี่เบิ่งบ่ได้เจอกันโดนเนาะทุกคนเนาะยังสวยคือเก่าอุ๊ยแอบเซ็กซี่หน่อยหนึ่งขอเบิ่งแหน่
โอ้ย
ขอเบิ่งนิดหน่อยหนึ่งได้บ่
อัดอัด อัด อัด <chuckles>
อืมเป็นจั่งใดชมพู่หนาวบ่อดเอาฝนห่วยแล้วค่อยเมือหลายคนข้อยก็ยังหลบฝนอยู่เนาะ
สบายดี
สบายดี
จะแม่น หือ อย่าเข้ากล้องเลย <chuckles>
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ถ่ายรูปนำเอื้อยน้องบ่
ไปดีใครคู่ป๋า
แม่น
ถ้าพูดไม่เรา
เออ
ถามแล้วก็สูง
สูงพ่อหมอ
แม่น ก็สูงเศร้า สูงสูงไอ้จังไหนไอ้ไหนถ่ายได้
มามาไทยไทยไทยใส่ดี
คันห่ม
หนาวพี่น้องคือสะบัน มันเขามากอดกันบอก
จ้าจะเป็นคืองามอ่ะ
เนาะ
งาม เอฟ ซี ตัวน้อยมาขอถ่ายรูปเอื้อยน้องเนาะ
ปีหน้าว่าจะไปประกวดนางสาว
<laughs>
หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง
บ่เห็นหน้าฮ้านซ้ำบัดนี้
เอาปิ้นไปทางอุ่นไหม
มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาหาใหม่
โดยโดยขอบใจ
ขอบใจ
ใจใจ
ใจเด้โดยหนาว
แพงเลย
ไปประกวดไป
ปรากฏหยังล่ะ
เขาเจ้าสิมีประกวดนางสาวลาวอีกนะ ปีหน้าไปประกวดไป
คืออยู่บ่ ลี้อยู่เดะ <laughs> เขินกล้อง
ได้เนาะ อืม
เบิ่งหุ่นตันปานนี้ได้
สัดส่วนเท่าไหร่
บ่รู้เลย
หนักจากโลแล้วเดี๋ยวนี้
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกโล
ตุ้ยได้ เบิ่งแก้ม
<laughs> จะแพง มีแฟนแล้วอ่ะ
บ่มีจ้า
คือเก่าเนาะ
โสดคือเก่า
อีหลีบ่
ยังบ่มี
ป้าอันนี้คือแก้มบองคักแท้แก้มบองให้แท้บ่เลยเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
บ่
บ้องแท้ๆนะ
ถ้าหักได้แบบ
บ้องเอา
บองเอาบ่
โดย
อุ้ยงามได้หั่น
เราอยู่ไทยโดดแล้วนี่สี่ห้าปีแล้วนี่
โอ้ไปเจาะอีไทยบ่
โดย
เออเท่าไหร่นั้น
ห้าร้อยเองข้างละสองร้อยห้าสิบ
น่ะ เออมันน่าหักอ่ะ
มันบ้องเนาะ
อัน
มัน มันลุบเข้าไปเลยนะ
อืมคือแก้มบองเลยอันนี้ก็คิดว่าเออบองแท้
แม่มันบ้องแท้บางคนเฮ็ดกับบ่เป็นแบบนี้
อืม
รักษาได้ รักษาบ่ได้
บ่อยากไปบองบ่
บ่ ส่ำนี้ก็งามละ
ว้ายเอ้ยเชอรี่เลยชมพู่ <laughs> กินข้าวแล้วหว่ะ
แล้ว
อ่ะ
กินปิ้งหมึกหั้นแหละ
อ่ะฝาก โอ้แต่อีเมตกนี่แตก
เกือบเหยียบปิว
เมื่อกี้เอานี่ให้เสร็จก่อนอันนี้ก็เปียก
เปียกหมดละ
นี่คือเปียก ใส่เคสได้ไหม
เด้ค่ะ
ใส่ไหม
แตกเลยแล้วมัน
ก่อน
ตัวเท่ากันเลย
จะเป็นผู้งาม เบิ่งไหม สูงกว่าไอ้น้องอีก แบบสิไปประกวดได้บ่ ได้ไหมนี่
ได้ได้
ได้บ่
ร้อยเจ็ดสิบเลยดิ
จักปีแล้วปีนี้
เจ้าแล้ว
สาวแล้วเนาะ ดีใจหลายที่ว่าได้มาเจอมาพ้อเนาะทุกคนเนาะ หลายๆคนอาจจะคิดฮอดน้องนางเนาะ มื้อนี้ก็พามาหา กอดแทนละเด้อ <laughs> กอดให้หายคิดฮอดแล้วเนาะ ก็ อืม สิได้ ฝนห้วยก็สิได้แยกย้ายกันเมือแล้วเด้ทุกคนเนาะ ก็มีหยังสิฝากอ้ายๆบ่ ได้ยินนะ
ไม่ดีอยู่เนาะ
ดีนะ
ก็บ่มีหยังฝากนะคะมีแต่ว่า อย่าฟ้าวลืมน้องนางคนนี้นะทุกคน เดี๋ยวไวๆนี้สิมาเปิดช่องอีก <laughs> เปิดอยู่เปิดอยู่อย่าฟ้าวลืมเด้อ
สิเปิดอยู่แม่นบ่ นะเอ้าขออันนี้หมู่น้องนางแม่นบ่
โดยมาแล้ว
ชื่อหยัง
ซึมี่
ฮะ
ซึมี่
ได้ยินว่าสิไปไทย
โดยมาแล้ว
ดองแก้มกระบองอยู่ไทย
แม่น <chuckles>
เอ้าไปไปไปอยู่พู้นจั่งใดโดนบ่
โดนแล้ว แต่ก่อนไปอยู่สามปีแล้วกลับมาโควิดแล้วกลับไปใหม่อีกได้ปีหนึ่งแล้ว
อืมไปไปไปอยู่จังหวัดใด
อยู่แถวรามคำแหงอะน้องหากะย้ายไปยังบ่รู้เทื่อเส้นทางนั้นแรกๆอยู่แถวปทุม
ปทุมบ่
โดย
ไปเฮ็ดหยังอยู่หั้น
ไปแรกๆเฮ็ดเวียกบ้าน
อืม
แล้วบัดนี้เบื่อแล้วเวียกนั้นก็เลยย้ายไปร้านอาหารก็เลยเข้าที่หาก็เริ่มสองเดือนเอง
เนาะหนุ่มๆผู้ใดอยากไปอุดหนุนอุดหนุนได้บ่
โดยอุดหนุนได้อยู่เซ็นทรัลชิดลมเด้อร้านข้าวจี่ปาเต้
อยู่ไส เซ็นทรัล
Grab and Go <chuckles>
ข้าวจี่ปาเต๊ะลาวนี่บ่
โดย โดยแม่นแล้ว
เจ้าของร้านเป็นคนลาวคนไทย
คนลาว
โอ้เขาเจ้าก็กินบ่ข้าวจี่ปาเต๊ะอยู่หั้น
กินเขาเจ้าบ่เคย
ขายแพงบ่
เขาเจ้ากินเพราะว่ามันบ่เคยมีในประเทศไทยมันก็เลยแบบแซ่บเพราะว่ามีเชฟเฮ็ดเองเช้าทุกมื้อเฮ็ดใหม่ทุกมื้อข้าวจี่
อ๋อ อีหล่าคือยืนตากฝน
<chuckles> บ่เป็นหยัง
ขายก้อนเท่าใด
ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยถ้าเป็นข้าวจี่ปาเต้เนื้อมันจะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทถ้าเป็นของหวานเนยนมแยมจะเป็นก้อนละห้าสิบบาท
อืม เรียนไว้มื้อหน้าเปิดร้านเป็นของตัวเอง
โดยโดย
ไปดุๆซี้นะ
แม่นหากะหากะเรียนได้สองเดือนถือว่าเก่งนะนี่ได้ทุกอย่างเลยเขาเจ้าเรียนให้มีแต่น้องแล้วก็มีหัวหน้าก็จะเป็นเชฟแต่ยังบ่ทันมีผู้ใดมาแทนซี้นะเพราะว่าหาขหากะขยาย
อืม สุดยอด ดีแล้วค่อยๆไปแล้วก็สิไปอยู่นำ
อืมได้
ตอนนี้ก็แยกกันแล้วเนาะทุกคนเนาะฝนตกอันนั้นก็สิได้เมืออันนี้ก็สิได้กลับเนาะตอนนี้ก็มาหลบฝนอยู่บริเวณแจๆนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือน้องนางเนาะเป็นน้องสาวที่รู้จักรักแพงกันมาแต่โดนแล้วก็ก็แพงเอาหั้นแหละนางเป็นตาแพงตาแพงมันเป็นตารักอะเนาะทุกคนหน้าใสๆตัวสูงๆคันตั้งใจปั้นอีหลีก็เป็นนางงามนางเอกเป็นดาราได้เลยแหละนิสัยดีน่ารักเนาะเสียดายแต่ก่อนก็เฮ็ด YouTube นำกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วช่องมีปัญหาเนาะเปิดช่องใหม่ก็มีปัญหาอีกอย่างอ่า บ่มีเวลาแหน่ทุกคนเนาะก็ต้องเฮ็ดเวียกหาเงินช่วยแม่แหน่เพิ่นก็บอกว่าก็บ่มีเวลาแหน่ก็สิพยายามเฮ็ดใหม่อีกก็คิดฮอด FC เพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดอยู่ก็เข้ามาอ่านเบิ่งคอมเมนต์ให้น้องอยู่เนาะ FC ก็ถามหาน้องนางก็ดีใจเนาะที่ว่าได้มาพบมาเจอเพิ่นเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่ว่าเอ็นดูเมตตาพวกเราทั้งหมดเนาะตอนนี้ก็สิได้ขอตัวออกไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจหลายๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ